สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอิงแลนด์ค่ะ
Thank you.
Thank you. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ย้อยก็กับลุงแอนดี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟอยู่นะคะกินกาแฟเสร็จแล้วก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวป่า ป่าว่าจะป่าเมนฟิลด์ No Sherwood Pines.
Oh, what?
เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปเที่ยวที่ป่า Sherwood Pines นะคะ ไปแอบดูก่อนนะคะว่ามีเห็ดหรือเปล่า ร้านกาแฟเสียงดังมาก นี่นะคะได้กินกาแฟแล้ว สวยมากพี่น้อง นี่นะคะ สวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่เมนฟิลด์นะคะ ดาวเต็มเลยอ่ะเขียวๆเนี่ย เนี่ยต้น วิวสวยมากเลยค่ะพี่น้อง Sherwood Pines Forest England นี่นะคะ ถึงแล้ว ดูพี่น้องต้นสน โอ้มาออนนับปะป๊า นี่นะคะ พี่น้องดูป่าต้นสนนี่ค่ะป่าเก็บเห็ดนะคะ สวยมากเลยค่ะดู พี่น้องเอ๋ย นี่ก็มา survey นะคะ No barbecue or fire. Yeah. นี่นะคะ ก็จะเป็นป่าอย่างนี้นะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ ไม่หลงทางนะคะ ก็จะมีทางเดินแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะคะ Yeah. I'm here. สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ย้อยก็อยู่ที่ป่าเชอร์วูดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้กัน The ditch go this way. นี่นะคะ ป่าเชอร์วูดพายนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีจักรยานให้เช่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จ่าย ค่าจอดรถนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ลุงแอนดี้ไม่ได้ไป อันนี้แผนที่นะคะ พี่น้อง เนี่ยนะคะ นะคะ ก็จะบอกตำแหน่งว่า เราอยู่ตรงไหนแล้วมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะ อย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ Bike shop อันนี้ก็จะเป็น Go at Range เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นป้ายบอกทิศทางนะคะ ว่าไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในป่ากันนะคะ พี่น้องตามตรงๆนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะมี ของเล่นนะคะ ก็จะเป็น Top 3 Challenge นะคะ แล้วก็ Top 3 Adventure นะคะ ส่วนใหญ่ผู้คนก็จะมาเล่นในวันเสาร์วันอาทิตย์เยอะนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับเด็กๆนะคะ ก็จะเป็น Net Adventure นะคะ แล้วก็จะมีชิงช้าอะไรให้เด็กๆเล่นนะคะ ป่าที่มองเห็นนี้นะคะก็คือป่า Sherwood Pines หรือป่าต้นสนนะคะ ก็อยู่ใน Nottingham นะคะ มีเนื้อที่ 19,000 เอเคอร์นะคะ และก็ได้ชื่อว่าเป็นอุทยานป่าไม้ด้วยนะคะ
ที่นี่ก็จะมีต้นเกาลักนะคะ ต้นเกาลักแต่ก็ไม่ทันกระรอกนะคะ กระรอกชอบกิน เกาลักธรรมชาติค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปอย่างเดียวนะคะ ตามเส้นทางที่มองเห็นเนี่ยค่ะ ป่าที่นี่นะคะ ถ้าช่วงเดือนกรกฎาสิงหานะคะ เท่าที่เคยไปเก็บมานะคะ ก็จะมีเห็ดผึ้งหวานออกเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของปีที่แล้วนะคะ ที่ได้เห็ดนะคะ วันนี้น่าจะยังไม่ออกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะคะ
เนี่ยนะคะ พี่น้อง ป่ามาเก็บเห็ดเนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้เห็ดยังไม่ขึ้นนะคะ ก็จะมีพวกเฟิร์นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทางเดินมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แวะเข้ามาตามซอก มาดูเห็ดได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็จะเดินตามทางนี้นะคะ ที่เห็นเห็ดอยู่ข้างทางด้วยซ้ำไปถ้าหน้าเห็ดออก ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มี ใช่ไหมนี่อ้อยก็มา survey เฉยๆ มาจอบบึงจ้ะ นี่นะคะ พี่น้อง นี่ก็อยู่ตรงนี้ มาคนเดียวค่ะ ลุงแอนดี้เฝ้ารถ จ้ะ ตรงนี้ก็ยังมีผักเสี้ยนเนาะ เนี่ยพี่น้องผักเสี้ยนฝรั่งออกดอกแล้วจ้ะ ไปไหนก็เจอแต่ผักเสี้ยน เนี่ย เต็มไปหมดเลยอ่ะ ไปกันเลยค่ะ
อันนี้ที่เห็นนะคะก็คือลูกสนที่ร่วงนะคะ ก็จะเป็นเชื้อเห็ดด้วยนะคะ
ลูกสนพวกนี้ค่ะเนี่ย ลูกสนที่ร่วงนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสนร่วงเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้นะคะก็เดินมาไกลจากที่จอดรถประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะ
พี่น้องดูค่ะ ความงามธรรมชาติเนาะ ดอกไม้สวยจังเลยดู โอ้ยเขาก็ยายอ้อยเป๊ะเดะ เนี่ยค่ะยายอ้อยก็อยู่ตรงนี้นะคะพี่น้อง นะคะต้นไม้สวยๆ Hi <laughs> Okay, you can play with me. <laughs> Wow, three dogs. <laughs> Have three dog, love three dog. นางมีหมามา3ตัวนะคะดูนะคะ ฝรั่งที่นี่เขาก็จะ friendly ค่ะ พี่น้องเจอก็จะทักกันนะคะ พี่น้อง สวยค่ะ เดินไปผู้เดียวก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ตลกไหม โอ้ยเห็ดจ้า เห็ดอะไรเนี่ย พี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ยดู เห็ดอะไรเนี่ย เออ เบิ้ง เออหลายว่ะ เห็ดอีหยังก็ไม่รู้จ้ะ แต่ไม่รู้ไม่กินนะคะ
ย่อยเจอยอดไฟเออร์วีดนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ไฟเออร์วีด
เนี่ยอ่อนๆจ้ะเนี่ย เนี่ยค่ะ สีต้นมันอวบอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ โอ้พี่น้องเบิ้งวะเนี่ย ดู เนี่ยค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลยอ่ะ นี่นะคะเลาะเต็มไปหมดเลยแล้วก็นู่นนะคะ
อันนี้คือภาพของดอกไฟเออร์วีดนะคะ จะมีดอกสีชมพูนะคะ สวยมากเลยค่ะ
พี่น้องเก็บมัน เก็บมันมากเลยอะมาเก็บใส่เนี่ย ดู เขาบอกอร่อยมาก หวานด้วยนะคะ พี่ๆในกลุ่มเขาบอกหวานนะคะ พี่ๆที่เขามาอยู่ก่อนเราเนาะ ดู มันคือสีหวานดิพี่น้อง แค่ย้อยแตะๆดูนะ ดู ฟาดก่อยก็หมานแต่วันนี้ ดูพี่น้องดู เนี่ย ตอนน้ำข่อยบ่ไปอยากกลับบ้านแล้วว่ะ เนี่ย คิดยังกินดีนะน้องแรง เพียพี่น้องดู
มันจะหัก
ดูนะคะเดี๋ยวอ้อยต้องเก็บกองไว้ตรงนี้นะคะ
ง่ายเหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลยนะคะ
นะคะพี่น้องเนาะ ในกระเป๋าก็เต็มอยู่เด้อเนี่ย เดี๋ยวนี่ค่ะ เก็บบ่เบิดอะพี่น้องดู เนี่ยย้อยก็ได้เต็มกระเป๋าแล้วดู แล้วก็นี่ก็ยังไม่หมด เนี่ยดูพี่น้องเยอะมากเลยแต่ไม่เอาละ เอาไม่ไงก่อน เดี๋ยวก็ขึ้นอีก ไปเถอะไปเถอะ นี่จ้ะ ตรงไปอย่างเดียวค่ะ ป๊าป๊า have some water some water And you อยู่ที่นี่ How about you you okay? สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ถึงรถแล้วนะคะ ย่างมากเมื่อกี้จ้ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go. แอนดรูลูกแอนดี้ไม่สบาย
กลับบ้านกันเลยนะคะพี่น้องชมวิวไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ fireweed นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะ เขาบอกว่าลวกกินกับน้ำพริกหรือว่าผัดก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลำต้นแบบนี้นะคะ นะคะ เป็นป้องๆนี้นะคะ ได้เยอะเลยค่ะ ดู เนี่ยค่ะ หลายคักหลายแน่ เก็บแป๊บเดียวเอง เนี่ยอวบๆพี่น้องเนี่ยจ้ะเขาก็เก็บแบบนี้กันนะคะ แก่แล้วก็จะไม่กินเนาะ ไปหาเห็ดก็ไม่ได้เห็ดนะคะ ได้อันนี้มาแทน fireweed พี่ที่เขาอยู่ยุโรปก่อนเขาก็กินเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าก็ดีเป็นยาด้วย เนี่ยนะคะ แล้วก็จะลองลวกกินกับน้ำพริก ค่ะ หรือผัดดูนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย